เรื่องผีสั้นๆ เพื่อนร่วมทาง หลายปีก่อน หลังจากดูหนังรอบดึก ผมกับแฟนก็พากันขับรถกลับบ้านท่ามกลางความมืดมิด บ้านของเราอยู่นอกตัวเมืองแต่ก็ไม่ได้ไกลมากนัก ในขณะที่กำลังขับรถไปตามถนนที่ทอดยาว ทางสองข้าง เป็นทุ่งหญ้า แล้วก็นานๆครั้งถึงจะมีไฟถนนให้เห็น ตอนนั้น ผมสังเกตเห็นว่า เอ่อ มีรถเก๋งคันสีเทาคันหนึ่ง ขับอย่างช้าๆอยู่ด้านหน้าของผม ตอนนั้น ผมก็ ขับรถไม่ได้เร็วมากนัก แต่ก็ยังเร็วกว่ารถคันนั้น ผมก็เลยเบี่ยงรถออกด้านขวา แล้วก็ค่อยๆแซงรถคันนั้นไปอย่างไม่รีบร้อน ในตอนที่รถของเราอยู่ในระนาบเดียวกันกับรถคันนั้น ผมก็สังเกตเห็นว่า คนขับรถเก๋งคันนั้น เป็นผู้หญิงชราที่มีผมสีหมอกทั้งหัว น่าจะแก่ระดับหนึ่งเลยแหละครับ พอแซงเรียบร้อยแล้ว ผมก็ตีไฟสัญญาณเพื่อกลับเข้าช่องทางเดิม แต่จังหวะที่ผม กำลังมองกระจกหลัง เพื่อที่จะแซงกลับไปเลนเดิมนั้น จู่ๆรถคันนั้น ก็หายไป ถนนเส้นนี้เป็นเส้นทางทอดยาวครับ ทั้งสองข้างเป็นทุ่งหญ้า ไม่มีซอยให้เลี้ยวแน่นอน เกาะกลางถนนใหญ่มาก และที่กลับรถ ที่ใกล้ที่สุดก็ห่างไปอีกหลายกิโลเมตร แล้วก็ที่สำคัญเลยครับ คือผมเพิ่งแซงรถคันนั้นมาไม่กี่วินาทีเอง ถ้าหากเธอจอด ผมก็ต้องเห็นไฟหน้าของรถแล้ว แต่นี่มันราวกับว่า รถคันนั้น มันหายไปท่ามกลางความมืด มันมันไม่น่าจะเป็นไปได้ครับ ก็ เพื่อความมั่นใจ ผมก็เลยถามแฟนว่า เห็นเห็นรถเก๋งคันเมื่อกี้หรือเปล่า แต่เธอทำหน้าสงสัยครับ แล้วเธอก็พูดกับผมว่า
ตั้งแต่เลี้ยวเข้าถนนเส้นนี้มา ฉันยังไม่เห็นรถเลยสักคันนะ